สวัสดีค่ะทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะพี่เคนะคะก็ได้ตื่นเช้านะคะ เพื่อมาเซอร์ไพรส์วันเกิดแม่นะคะ เพราะว่าแม่วันนี้นะคะ เป็นวันเกิดแม่นั่นเองนะคะ ทุกคนแล้วคือตอนเนี้ยแม่ออกไปตลาดนะคะ ทุกคนคือจริงๆแม่รู้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดแม่แต่แม่ไม่คิดว่าพี่เคจะเซอร์ไพรส์นะคะ คือตอนนี้นะคะพี่เคนะคะได้สั่งเค้กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสั่งอาหารกันเลยค่ะ เตรียมรอแม่กลับมาพอแม่กลับมาเซอร์ไพรส์เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าแม่จะเป็นยังไง โอเคนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะพี่เคนะคะ ก็จะมาสั่งอาหารให้แม่กันนะคะ เพราะว่าแม่เป็นคนแบบว่าชอบอาหารญี่ปุ่นนะคะซูชิอะไรอย่างงี้ทุกคนเดี๋ยวเรามาสั่งกันว่าเราจะสั่งอะไรดี นี่นะคะเอ่อซูชินี่นะคะทุกคนเดี๋ยวขอเลือกเมนูแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาบอกว่าสั่งอะไรไปบ้างโอเคนะคะ ทุกคนพี่เคนะคะ ได้สั่งแซลมอนนะคะ แล้วก็แม่นะคะ ชอบเกี๊ยวซ่านะคะเดี๋ยวเราจะสั่งเกี๊ยวให้แม่ นี่นะคะทุกคนหาเกี๊ยวก่อนเกี๊ยวหายไปไหนนี่แล้วก็เดี๋ยวเราจะสั่งอีกประมาณสักสองสามอย่างนะคะโอเคนะคะทุกคนตอนนี้นะคะ อาหารก็มาส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะน่ากินมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ทุกคนน่ากินมากๆเลยนะคะ ดูนะคะ เห็นไหมน่ากินมากเลยค่ะ แล้วก็จะมี
โอ้โหเค้กโอ้โหนี่เค้กของใครลูกเนี่ย
ก็วันนี้เป็นวันเกิดแม่ไงคะ
อ้าวเหรอจริงเหรอลูกเหรอ
ใช่พ่อเก๋เตรียมของขวัญให้แม่ยัง
อ๋อเตรียมมาให้แล้วลูกเขาเตรียมมาให้แล้ว
อ๋อโอเคค่ะเดี๋ยว
รับรองเซอร์ไพรส์แน่นอน
ตอนนี้แม่ออกไปข้างนอกเดี๋ยวรอแม่กลับมาโอเคนะคะ
ได้ลูกได้ลูก
โอเค รอดูนะคะทุกคนนี่นะคะทุกคนอะไรคะพ่อเก๋อันนี้ของขวัญแม่จ๋าเหรอ
ใช่ลูกใช่เดี๋ยวจะให้แม่จ๋าเซอร์ไพรส์ลูกวันนี้
อุ้ย โอเคโอเคค่ะวันนี้แม่มายังอะเฮ้ยพ่อเก๋แม่มาแล้ว
อุ้ยมาแล้วมาแล้วนี่
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไปก่อนไปก่อน
นี่นะทุกคนแม่มาแล้วนะคะปิดไฟปิดไฟมาพ่อเก๋เราอยู่ตรงนั้นเอาเอาของขวัญวางไว้พ่อเก๋มาแล้วพ่อเก๋มาแล้ว
จะมาลูก
รอรอทุกคนคะตอนนี้รอแม่เข้ามาแล้วเสร็จแล้วพูดเซอร์ไพรส์พร้อมกันนะพ่อเก๋
ได้ลูกได้
ดูนะทุกคน ยังไหม
พร้อมยัง
รอรอรอมาแล้วมาแล้ว
ทุกคนเห็นแม่ไหม
ลองให้เลยใช่ไหมลูก
เอ้ยทำไมมันมืดอย่างเงี้ยลูก
เซอร์ไพรส์ to you
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
Happy birthday to you
To you
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
Happy birthday to you
อะไรกันเนี่ย
you Happy birthday Happy birthday
วันนี้วันเกิดแม่ใช่
เฮ้ย
ครับ
ไหมคะ
ใช่ค่ะเนี่ย
มาดู
ก็
แม่ไปซื้อของมาเนี่ยดูสิ
ใช่เพราะว่าวันนี้เราแบบว่าเราจะมากินปาร์ตี้กันเล็กๆเพราะว่าแบบช่วงโควิดเราก็ไม่ได้ชวนใครเข้ามาใช่ไหมคะ
โอ้ขอบคุณมากเลยลูก
แต่ว่าแม่มาดูตรงนี้เร็ว
อะไรอะไรเนี่ยโอ้เซอร์ไพรส์มากเลยคืออะไรคะเนี่ย
แม่มาดูตรงนี้เร็ว นี่คือที่หนูจัดไว้ที่หนูสั่งของแล้วก็
โอ้พ่อเก๋พ่อเก๋นี่ไปเก็บก่อน
มามา
ก็มีเค้กแล้วก็มีของขวัญให้แม่ด้วยค่ะ
โอ้ ทำไมน่ากินอีกนะ โหน่ากินอ่ะอุ้ยมีเกี๊ยวซ่าด้วย
แม่แม่มานั่งเร็วแม่มานั่งเร็ว
อะไรเนี่ยอะไรกันเนี่ย
น่าทานไหมคะ
น่าทานมากเลยอุ้ยมีของขวัญด้วยเหรอ
อันนี้ อันนี้ของหนูอันนี้ของพ่อเก๋
ของพ่อเก๋
เฮ้ยเปิดของใครดีอ่ะ
อ่ะขอให้ก่อนดีอ่ะ อ่ะให้คุณเลือกก่อนละกัน
อ่ะบาเปิดของหนูก่อน
เปิดของเค้กก่อนเหรอลูกโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะลูกนะ
ใช่ นี่นะคะทุกคนแม่มีการ์ดด้วยอ่านการ์ดก่อน
อ่าอ่านการ์ดก่อน
อืม
สุขสันต์วันเกิดนะคะแม่ขอให้มีความสุขมากๆเอาไปคิดอ่าน ขอให้สุขภาพอะไรแข็งแรงนะคะอยู่กับหนูไปนานๆเป็นแม่ที่น่ารักและสวยอย่างนี้ตลอดไปรักแม่นะคะเฮ้
นี่
ย
นะคะอ่ะ
น่ารักมากเลย
อ่ะแล้วก็ขอคนต่อไปดูซิอันนี้เซอร์ไพรส์แน่
เอาของใครก่อน
อ่ะของหนูก่อน
เอาของเค้กก่อนดีกว่าโอเคที่หลัง อุ้ย คิดนานไหมเนี่ย
ชิ้นนั้น
จริงเหรอ
ก็ตอนแรกไม่คิดว่าแม่จะออกไปข้างนอก
เอ
พอแบบแม่ออกไปหนูก็แบบสั่งของเลย
อ จริงป่ะ
นี่ค่ะแม่
โอ้โห สวยจัง ว้าวมันคืออะไรคะเนี่ยลูกแล้วมีอะไรเนี่ย
คือค้อนค่ะแม่
Happy Birthday เนาะ
มีค้อนด้วย
แม่แม่
โอ้ยแปลกจังเลยอ่ะคืออะไรวะสวยจัง
แม่อ่านก่อนแม่อ่านก่อน
อ่า Happy Birthday แม่น้องอายุสี่สิบหก
Happy Birthday แม่น้อง
เหมือนทุกคนรู้ทุกคนรู้แล้ว
โอ้ยสวยอะไม่กล้าไม่กล้ากินเลยมันคืออะไรคะเนี่ย
เออ เอ๊ะแล้วค้อนเอาไว้ทำไมลูก
ก็คือ ก็คือว่าอันนี้นะคะเป็นคือมันมันไม่ใช่เค้กหรอกทุกคนแต่คือมันเป็นแบบว่ามันเป็นช็อกโกแลตครอบมันมี
อืม
โอ
อะไรอยู่ข้างใน
้แล้วยังไงให้เคาะเหรอ
พร้อมยังทุกคนมาดู
ไม่อยากเคาะเลยถ่ายรูปก่อนได้ไหม
เออ เออเออใช่ใช่แบบ
ทุกคนคะขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บนึงนะคะ
อ่า อ่าได้ได้
โอเคนะทุกคนเมื่อกี้เราไปถ่ายรูปกันมาแล้วนะคะ ก็แม่พร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะแม่ไม่กล้ากินเลยอะ
นี่ คืออันนี้นะคะเป็นแบบว่ามีค้อนมาด้วยน่ารักมาก
น่ารักน่ารักเห็นไหม
โอเคมาทุกคนมาดูนะคะว่าถ้าค้อนแล้วข้างในจะมีอะไร
เออ
ใช่
อยากรู้ว่ามันจะมีอะไรแก้วแหวนเงินดอก
หนูก็หนูก็ไม่รู้
เออโหตื่นเต้นนะลูกเนาะ
เอาเหรอ โอเค
มาค่ะ
อ่ะลูกนะ
พร้อมนะ
เคาะตรงนี้ใช่ไหมลูก
พร้อมนะ
ใช่ค่ะหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เอาเลย
เฮ้ย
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 เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
อ๋อ ขนม
โอ้
โอ้โห
ย มีตังค์ไหมมีตังค์ใส่เข้าไปไหม
ขนมนี่เลยหมดแล้วเออมีไหมลูกมีไหมอย่างนั้นไหม
หนูจริงๆอ่ะทุกคนคะจริงๆคือเราสามารถใส่แหวนหรือเราจะใส่เงินไปได้นะคะแต่งบน้อยนะคะก็เลยเอาแค่อันนี้ไปก่อนนะคะแม่
เออใช่ไหมลูก
โอ้ยแค่นี้ก็ดีแล้วคุณขอบคุณนะคะ
อืม อืม
ขอบคุณนะคะ กินจนอ้วนไปเลยค่ะ
ใช่ช็อกโกแลตทั้งนั้นเลยนะคะ
ชอบทั้งนั้นเลยลูกนั้นเนี่ยโอ้โหลูก
แองจี้น่าจะชอบ
คิดถึงแองจี้เลยอ่ะไหนแม่ลองชิมก่อนนะ
อันจีน่าชอบเลย อ่ะ
นี่หนูชิมบ้าง
กินได้กินได้กินได้
เอาชิมลูกชิมสิ
อืม
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
โอเค
เอาพ่อเก๋กินไหมพ่อเก๋กินมัชเมลโล่แล้วกัน
อ่ะมามามา อือหือ
เป็นไงคะ
เออมันอร่อย นุ่มๆดีเนาะ
อืม
โอเคนะทุกคนคืออันนี้ก็คือของของพี่เคทนะคะได้
อืม
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นด้วยนี้
อันนี้กินได้ไหม
อันมันคือช็อกโกแลตแม่
กินได้ไหมลูกช็อกโกแลตเหรออ้าวเหรอ
เอ้าจริงดิ
กินได้เหรอลูกเหรอ
อืมมันคือช็อกโกแลต
อืม เออแปลกๆเนาะ เออใช่ใช่เออจริงๆจริงๆกินได้สนุกกินได้สีช็อกโกแลตหมดเลยนะลูก
อืมกินได้หรือเปล่าอ๋อกินได้กินได้
อืมอร่อยค่ะอร่อย
โอเคต่อไปเป็นของขวัญของพ่อเก๋แล้วนะแม่
อ่ามาเลย
อ่ะเดี๋ยวให้พ่อเก๋
โอเคนะคะต่อไปตาพ่อเก๋นะคะให้ของขวัญแม่ได้เลยค่ะ
ได้เลย
อะไรคะคุณ
อ่ะก็ลองเปิดดูสิครับว่าคืออะไรรับรองว่าคุณต้องชอบมากกว่า
ดัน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 ดั
<laughs> มากกว่าที่แน่นอน
นจริงเหรอ
<laughs> อ่ะลองดูอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเหมือนหนูรู้เลยว่าคืออะไร
ก่อนเดี๋ยวนะ ก่อนที่ว่าจะเปิดต้องต้องอธิษฐานก่อน
โอเค
อธิษฐาน
อ่ะ
โอเค
อธิษฐานก่อนขออะไรดี
ขอให้ได้สักหนึ่งแสนบาท
พูดเสียงด้วย ขอเสียงอีกทีนึงเร็วอีกรอบนึง
ขอให้ได้เงินหมื่นเงินแส
อ่าโอเคแล้วขอให้อะไรอีกขอให้
น เพราะมันเบามากเลยพี่เคส
ใช่เหรอหนูก็ไม่
เออจริงจริง
อันนี้หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพ่อเก๋ให้อะไร
เอานะทุกคนดูเป็นสักขีพยาน ทัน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 
แท นแทนแทนแท น
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนเด้ เดี๋ยวก่อนเต้นะนะ
หนึ่ง สองสาม
เห็นไหมล่ะสิ่งที่คุณต้องชอบมากกว่าแน่แน่นอน
เป็นหนูหนูก็ชอบ
เท่าไหร่คะเท่าไหร่
นับสินับก่อนเท่าไหร่จ้ะนับก่อน
โอ้โห
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อุ้ยสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบโอ้
สิบแล้ว
เคส
สองหมื่นบาทถูกไหม
ไปแม่เราไปเที่ยวกันเถอะ
ไปช้อปปิ้งกัน
ไปช้อปปิ้งกัน
ถูกไหมสองหมื่นบาทเนาะชอบไหมล่ะ
อืมขอบคุณนะคะ ขอให้
จ้าจ้าขอให้อะไรบ้าง
สามีเจริญรุ่งเรืองนะคะ มีเงินให้ภรรยาเยอะ
สาธุสาธุจ้าจ้าจ้า
แม่เดี๋ยวนะเราเราหนูพ่อเก๋ต้องอวยพรแม่ไหมวันนี้วันเกิดแม่ไม่ใช่เหรอ
เออใช่ไหมล่ะ
ๆเอาพ่อเก๋ให้เงินแม่
อ๋อโอเคอ่ะพ่อเก๋อวยพรแม่ก่อน
เออ ดีไหม อ่ะพ่อเก๋ขอให้แม่จ๋ามีความสุขมากๆแล้วก็ขอให้เป็นที่รักของทุกๆคนของครอบครัวของของ
ไหว้ทำไม
ผมแล้วก็ของของลูกเคสแล้วก็ของทุกคนแล้วก็ขอให้ร่ำรวยกิจการการงานทุกๆอย่างร่ำรวย
สาธุ
มี มีสุขภาพร่างกายที่ที่แข็งแรงห่างไกลโควิด
โอเค
นะโอเคจ้ะ
ขอบคุณค่ะ คือวันนี้จะบอกว่าแม่ไม่ได้คิดเลยนะว่าจะจัดอ่ะ เพราะว่า
เราคุยกันไว้ว่า
เรา เออไม่ไม่อยากจัด เพราะว่า
อืมอืม
เนาะยุคนี้มันเป็นยุคโควิด แล้วก็ประหยัดต้องประหยัดด้วย
อืม
แล้วก็ไม่ได้เชิญใครไง ไม่ได้มีใคร
ใช่เรา
อืม
มา
กินอันนี้ทุกคนคะอันนี้บอกไว้ก่อนนะคะว่าเรากินกันแค่สาม
อืม
สามคนนะคะพ่อแม่ลูกแค่นั้นนะคะ
คน แม่หนูหิวแล้วเราไปกินที่หนูสั่งกัน
โอเคค่ะ ก็
โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวพี่เคทพ่อเก๋แล้วก็แม่จ๋านะคะต้องขอตัวไปกินก่อนนะคะเพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันเกิดแม่นะคะถ้าใครนะคะที่อยากอวยพรให้แม่นะคะก็คอมเมนต์ได้คลิปนี้เลยนะคะก็พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Kate Channel ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ